Get, get, get on my head. Get, get, get on my head.
สวัสดีทุกคนครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากห่างหายไปนานวันนี้มารีวิวแกะกล่องนะครับกับโต๊ะนะครับราคาไม่ถึง สามร้อย บาทนะฮะสั่งมาจากแอป Shopee เริ่มต้นอ่ะชำรุดนิดหน่อยนะครับผมให้อภัยได้นะครับเบาๆนะฮะตรวจสอบภายนอกแล้วนะฮะผมก็ แพ็คห่อมาอย่างดีนะครับแพคเกจจิ้งถือว่าปลาบปลื้มนะครับผมน่าดีใจนะครับไม่เหมือนกับอันก่อนหน้านี้นะฮะฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยเริ่มต้นแกะเลยจ้า
Get, get on my head. Get, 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 get, get.
เปิดออกมาถึงขั้นงงเลยนะครับผมว่าอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมเอาเป็นว่าสับสนนะครับไม่รู้จะต่ออันไหนดีแต่โชคดีครับตัวนี้มีไขควงมาให้โอเคถือว่ายอดเยี่ยม
Get, get, get on my head.
เหมือนหนังพระเจ้าเห็นใจครับผมมีคู่มือการต่อมาด้วยขอกราบขอบคุณอย่างสูง โอ้โหอะไรเยอะไปหมดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าคุณพระจะใช้ยังไงเนี่ยแต่โอ้โหว้าว Amazing นะครับมีไขควงให้เรียบร้อยประแจเรียบร้อยเยี่ยม ถึงจะมีคู่มือให้แล้วนะครับผมคนโง่เขลาเบาปัญญาอย่างผมนั้นนะครับผมเรียกได้ว่าอ่านไปอ่านมาก็งงเองนะครับไม่รู้ว่าจะต่ออันไหนดีเริ่มต้นด้วยมีขาตั้งอันแรกนะครับรูอยู่ตรงไหนให้ใส่ไปตรงนั้นนะจ๊ะทำเหมือนกันทุกแบบนะครับผมเอ่อ แนะนำหรือเปล่าไม่รู้นะครับไปดูกันเอง นอกจากจะโง่แล้วนะครับผมยังเป็นคนมือไม้อ่อนนะครับผมใช้แรงงานแขนค่อนข้างเยอะนะฮะเรียกได้ว่านะครับตกแล้วตกอีกนะครับผมตกไปร้อยรอบนะครับก็ไม่เข็ดสักทีนะครับตกจนพังไปเลยทีเดียวนะฮะเริ่มต้นด้วยการที่จะเอาล้อนะครับมาประกอบนะฮะให้เขาเข้าที่นะครับมีทั้งหมดสี่ล้อนะครับหมุนให้ตายไปเลยนะครับหมุนให้แขนหักไปเลยนะฮะบอกได้เลยนะครับผมเสร็จงานนี้นะครับกล้ามขึ้นเป็นมัดเป็นมัดเลยจ้างงไปงงไปงงไม่รู้จักจบจากสิ้นแม้กระทั่งล้อยังงงนะครับบอกเลยนะครับผมว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับผมใช้เวลาต่อประมาณครึ่งวันนะครับผมเรียกได้ว่านะครับผมน้ำแข็งขั้วโลกละลายไปแล้วก็ยังต่อไม่เสร็จนะครับผมอ่าต่อไปก็หมุนเป็นลูกข่างลูกข่างนะครับผมที่เห็นอยู่ไม่ใช่ล้อนะครับทุกคนลูกข่างนะครับผมโชคดีที่ตอนเด็กๆดูเบเบดนะครับลูกข่างสถานฟ้ามานะครับผมหมุนไปเลยจ้าหมุนประมาณสิบปีแสงก็ยังไม่เสร็จนะครับสี่ล้อรวมไปสี่สิบปีแสงนะครับหมุนไม่ถึงดาวอังคาร
Get, get, get on my head. Get, get, get on my head.
Get, get, get on my head. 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 Get, get.
อันว่าตัวเราก็หมุนล้อแล้วหมุนล้ออีกทำไมมันไม่แน่นสักทีนะฮะ ผลปรากฏว่า อ๋อ ต้องเอาประแจมาหมุนนะครับผม ไอเราก็หาแล้วหาอีกนะครับ แต่แยกเซตไปอยู่กับตัวน็อตนะจ๊ะ ใครจะหาเจอละผู้ผลิต
Get, get, get on my head. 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 Get, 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 get.
ถือว่าผู้ผลิตผลิตมันดีนะครับผมกับล้อนะฮะ มีตัวล็อกไม่ให้ล้อหมุนล้อเลื่อนได้ด้วยนะครับ ในราคาที่ไม่ถึง สามร้อย ถึงได้ขนาดนี้ก็เยี่ยม แต่ไม่แนะนำให้กดบ่อยๆนะครับ น่าจะหักได้ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับล้อเลื่อนและขาทั้งสองขาของโต๊ะนั้นเรียกได้ว่าโอ้โห หนำใจนะครับ เออ ถ่ายเล่นถ่ายเล่นไปนะครับ เอาวางไว้ก่อนนะครับ ไปอันอื่นดีกว่านะกว่าจะไม่เสร็จ และแล้วก็มานั่งอ่านคู่มือเหมือนเดิม อ่านแล้วก็งง อ่านแล้วก็งง อ้าว เอาไป จะพังหรือไม่ ดูกัน กับขาสองขานี้ด้านบนของมัน คืออะไรแหวะ ซี่โครง หรืออะไรนะ อ๋อ อยู่ตรงนั้นเอง เสียบเข้าไป เออ น่าจะใช่ ถามตัวเอง ตอบเอง โอ้ โอเค
Get, get, get on my head.
และแล้วก็มาค้นพบนะครับว่า อ๋อ คิดผิดนะครับผม คุณต้องต่อขาสองขาให้มันอยู่ด้วยกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปอันอื่นนะครับผม เขามีไม้มาให้ก็ต้องใช้นะครับ ผมต่อเข้าไปนะครับ น็อตขัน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 เข้าไป ยึดให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับ เขาไม่อยากแยกจากกัน เขามาพร้อมกันนะฮะ เอาให้เสร็จก่อน แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ไป
Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, get, get on my head.
รีวิวแบบเน็ตไอดอลนะครับผมแค่น็อตกับไขควงยังรีวิวนะจ๊ะอ่ะหมุนไปหมุนมานะครับอย่างยาวเลยนะครับบอกเลยว่าทะลวงเข้าไปถึงลึกมากๆนะครับ แน่นแน่นอนโอ้ย
Get, get, get on my head. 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 Get, get.
ความโง่ของคนโง่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผมหมุนแล้วหมุนอีกพลิกด้านแล้วพลิกด้านอีกนะครับผมไม่มีทางในการที่จะไขน็อตเข้าไปนะครับผมก็ทำไปนะครับผมในปัญญาเท่าที่มีอ่าหมุนแล้วอ่าล้วงเอาเข้าไปวันนี้จะรอดไหมเออเอาสิใครก็ได้ช่วยผมทีเออโอเคคิดออกแล้วโอ้โอเคเอาสองอันพร้อมกันนะครับผมเสียบเข้าไปแล้วหมุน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  โอ้ยหาหมอก่อน ด้วยความสามารถแบบใช้ยันทิพย์นะครับผมขันน็อตได้สำเร็จนะครับอ่ะเราก็ถูเลขสองตัวไปโอเคครับเจ็ดห้าออกไปแล้วนะครับผมงวดต่อไปค่อยว่ากันมาทำอีกครั้งหนึ่งจ้า ขนาดทำมาแล้วครั้งหนึ่งยังงงนะครับผมเรียกได้ว่าต้องกลับมานั่งดูคู่มือต่อนะครับอาจจะได้กลิ่นอะไรแปลกๆนะครับเปรี้ยวๆนี่เค็มๆหน่อยๆนะฮะเรียกได้ว่าโอ๊ยหิวข้าวอ่ะเอ้ยไม่ได้ไม่ใช่โอเคมองต่อไปนะครับผมอะไรวะอ๋อ เออ งง มันใช้ตรงไหนวะ อ๋อโอเคเอองงไม่มีที่สิ้นสุด ให้มันได้อย่างนี้ต่อมานั่งนานนะครับผมเพิ่งเสร็จแค่ขามันนะครับโอ้มีความอดฉลาดไปอีกว่าโอ้ยสมองดีต่อได้โอ้ตายแล้วคุณพระ
Get, get, get on my head.
เอาเป็นว่าความเคยชินของคนทำนะครับเห็นรูไม่ได้ต้องแหย่ดูก่อนนะครับว่าเอาเข้าได้หรือเปล่าลองดูซิ อึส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 โอ้โอ้เข้าได้พอดีนะครับแล้วก็มีความตกใจเอ๊ะรูข้างหลังอะไรนะ คู่มือมาแป๊บอ๋อ ใช้ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวยึดนะครับผมปรับระดับความสูงนะฮะเวลาเราได้ระดับแล้วเราก็กดล็อกไว้นะครับหมุนหมุนหมุนเข้าไปนะฮะ การันตีความโง่ของคนทำหนีบมือตัวเองไปซะได้ มีคนที่ไหนทำแล้วบาดเจ็บแบบนี้บ้างนะครับ น่าจะไม่มีในโลกใบนี้นอกจากคนทำนะครับ เอาหมุนไป หมุนไป ขอดูตอนต่อไปนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
Get, get, get out my head.
ด้วยความโง่ของเรานั่นเองมีความงงงวยอีกแล้วครับท่าน จากดูคู่มือไปแล้ว ลองเอาอีกอันนึงมาดูซิเกิดอะไรขึ้น เป็นตัวที่อยู่ข้างบนสุดของโต๊ะ อ่า สภาพเรียบร้อย ลองทาบดูซิ เออ ขยับไปนิดนึง เออ ดู อ๋อ ลายสวยดี มัวแต่ชื่นชมสินค้า คอยดูนะจ๊ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขามีรูข้างล่างนะครับ ผมทั้งหมดสี่รู อ่า มีการแนะนำนะครับ ให้เอาไปวางไว้นะครับ จะมีรูที่เทียบได้สำหรับการขันน็อต อืม เอาสิ เอาไปงงแล้ว เอาเอาเอา นี่แน่นะครับ คนโง่เท่านั้นที่ทำได้ ตีลังกาเลยจ้ะ ตีลังกาขึ้นมาเลยครับ ผมแทนที่จะประกอบก่อนให้เสร็จแล้วค่อยเอาไปใส่นะครับ ผลปรากฏว่าตีลังกาโต๊ะเลยนะครับ แล้วค่อยมาหมุนเอา ยอม เออ หลังจากดำผุดดำว่ายงมเข็มในมหาสมุทรไปนะครับผม สองพัน กิโลเมตร ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมวิธีการประกอบโต๊ะแบบคนโง่ของเรานะฮะ แล้วแล้วก็เอ้าโต๊ะไม่เท่ากัน อ๋อเพิ่งรู้ โอ้ย เออ เช็คความแข็งแรง อ่ะหมุนไป เออเอาเกือบฟาดหน้า อ่ะหมุนอีกข้างหนึ่ง ดูสิ อ่า เออ เพิ่งรู้ว่าโต๊ะบังหน้าตัวเอง โอ้ยเนาะ และแล้วการรีวิวโต๊ะที่สั่งมาจากแอป Shopee ในราคาไม่ถึง สามร้อย ของเราก็เสร็จเรียบร้อย ประกอบโดยคนโง่ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ บายจ้า